สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับนุกกี้อีกเช่นเคยนะคะ กับรายการปากตลาด ทุกวันพุธเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุกกี้จะพาคุณผู้ชมไปที่งานผักผลไม้ไทยคุณภาพค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดอยู่ข้างคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานดีกว่าค่ะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ และในตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ภายในงานกันแล้วค่ะ ร้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ร้านค้าที่มาออกร้านในงานนี้ มีทั้งหมด เจ็ดสิบ บูธเลยทีเดียวค่ะ เยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ โดยในงานนี้เขาจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น สาม โซนค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโซนแรกกันค่ะ เป็นโซนแสดงและจำหน่ายผักผลไม้ไทยคุณภาพ เป็นผักและผลไม้สดค่ะ ส่งตรงจากสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าแต่ละร้านเขาเอาอะไรมาขายกันบ้างค่ะ การแสดงและจำหน่ายผักและผลไม้ไทยคุณภาพ ส่งตรงจากสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผลไม้ไทยคุณภาพ จากทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ อาทิ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส้มโอขาวแตงกวา ส้มโอทับทิมสยาม แคนตาลูป มะพร้าวน้ำหอม เงาะ มังคุด ลองกอง ลิ้นจี่ สับปะรดฉีกตา สับปะรดสีทอง สับปะรดนางแล สับปะรดห้วยมุ่น มะขามหวาน กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ และทุเรียนพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหมอนทอง ก้านยาว ชะนี พวงมณี นกกระจิบ หลง หลิน ลับแล จากอุตรดิตถ์ ทุเรียนป่าละอู จากประจวบคีรีขันธ์ สละอินโด จากนราธิวาส มีผักปลอดสารพิษ เช่น มะระ บวบ แตงกวา พริกหวาน คะน้า ถั่วฝักยาว ลูกเหนียง สตอ ผักสลัดไอโอโปนิก ผักเมืองหนาว จากสหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงดอยอินทนนท์จำกัด จังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่า ผักและผลไม้ทุกชนิดทั่วประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ในเทศกาลผักและผลไม้ไทยคุณภาพ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดพลาด รับรองว่าต้องเสียใจแน่ๆเลยค่ะ
ชื่ออภิชาติโมลาครับอันครับอันขายแตงโมครับ
มีชื่อร้านไหม
เอ่อของเราเป็นเป็นกลุ่มตัวแทนจากอำเภอบ้านบึงอะครับ
จากไหนนะคะ
อำเภอบ้านบึงครับจังหวัดชลบุรีฮะเอ่อแตงโม มีสายพันธุ์ตอร์ปิโดเนื้อเหลืองลันลันครับ อันนี้จะหวานรสชาติจะหวานหอมหวานนุ่มนะฮะแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแตงโมสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็จะมี King Orange ครับ ตอร์ปิโดรสน้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นสายสายพันธุ์ใหม่เหมือนกันฮะจะมีรสชาติหวานกรอบแล้วก็รสน้ำผึ้งฮะ
มีอะไรอีก
แล้วก็จะมีจินตลาครับเนื้อแดงแล้วก็จะเป็นแตงโมกินนารีฮะแล้วก็ที่ตอนนี้ที่หมดไปก็คือยาย่าครับ ตัวยตัวยาย่าครับ
อะไรนะคะ
ครับเป็นแตงโมสายพันธุ์ใหม่ฮะก็ปลูกเองครับที่บ้านบึงครับที่อบตเอ่อที่ชลบุรีบ้านบึงคลองกิ่ว จังหวัดชลบุรีครับแต่ละสายพันธุ์มันแตกต่างคือ มันจะมีจุดเด่นของมันคือรสชาตินะครับความหอมความหวาน ครับผมอันนี้ก็จะหวานกรอบครับข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นหวานเนื้อทรายครับกินนารีครับเป็นตลาดจะเป็นรสเนื้อทรายอะไรขายดีสุดจะเป็น ตัวนี้ฮะ
ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโดและแหลนลัน แล้วก็จะเป็นยาย่าตัวที่หมดไปอะครับเอ่อจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ปลูกครับคือเราจะคัดให้ลูกค้าครับคัดเจ้าของดีๆให้ลูกค้าครับใช้วิธีการคัดให้ครับ ถ้าอันไหนไม่ดีเราก็จะไม่ให้ไปครับ จินตลากับกินนารีครับ คือของเรา ปลูกแบบ ใช้ปริมาณสารที่ไม่ไม่เยอะอะฮะ
ใช้ปริมาณ
สาร
สารไม่
ที่ไม่เยอะครับผมใช้เป็นปริมาณที่จำกัดครับหน้าร้านมีครับอยู่ที่ของเรามีโรงคัดแยกอยู่ที่อบตคลองกิ่วครับ
ก็อยู่อยู่ที่ชลบุรี
ที่ที่ที่ชลบุรีครับใช่ครับมีโรงคัดแยกอยู่ที่นั่นมาเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยครับก็ดีทุกวันครับเกือบหมดครับผมตัวตัวแตงโมใช่ไหมฮะตัวแตงโมฮะ
อันนี้มา อ่ะตัวไหนก็ได้ค่ะที่ที่บ้านทำ
ก็จะมีตัวลันๆเนี่ยครับเนื้อเหลือง
ก็ยังเป็นตอร์ปิโดเนาะ
ครับแล้วก็ตัวสายพันธุ์ใหม่ครับ
สายพันธุ์ใหม่
ครับ
สายพันธุ์ใหม่นี่มันมันใหม่ยังไงคือเรานำเข้ามาหรือว่า
คือเรา คิดค้นผลิตเม็ดพันธุ์ใหม่อะฮะดัดแปลงใหม่ครับ
เราผลิตเองไหมหรือว่าเรานำเข้ามา
คือไม่ได้นำเข้าครับคือเรามีทีม มีทีม
กันเองเลย
ครับผมทำใหม่ครับอันนี้เป็นกิโลครับตามน้ำหนักเลยครับกิโลสามสิบห้าบาทประมาณ ห้าหก โลครับของเรามีใหญ่สุดคือที่หมดไปแล้วคือตัวใหม่อพอลโลครับ ลูกประมาณ แปดถึงสิบห้า โลถ้าใหญ่สุดเลยยี่สิบโลครับเอ่อมีนำบัตรครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง สาม สี่ สี่ สี่ครับเอ่อคุณนงนุชแก้วสุริยาครับร้านอยู่ตรงทางเข้าด้าน สะพานเอ่อชื่อบูธจังหวัดชลบุรีบูธที่บูธดียี่สิบห้าครับอยู่ทางซ้ายครับ
ชื่อสมบูรณ์ครับม่วงเอี่ยมเอ่อมาขายมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับมีกะปิหวานกับน้ำปลาหวานนะครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับผลิตเองครับ ทำวันต่อวันนะครับก็ หมดก็อาจจะเหลือบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็หมดทุกวันก็ส่วนหนึ่งปลูกก็ส่วนหนึ่งก็ซื้อเหมือนกันบางครั้งถ้ามันไม่พอครับแต่ส่วนหนึ่งจะปลูก ก็ส่วนตัวลุงทำพวกเกษตร ใช่ครับทำเกษตรอยู่แล้วแล้วก็ดูแลเรื่องต้นไม้อยู่แล้วเรื่องเกษตรของจังหวัดนนท์นะครับเพราะอยู่ที่สวนอยู่ที่บ้านก็ทำอยู่นะครับ เอ่อที่บ้านเมื่อก่อนมันมีทุเรียนมีมังคุด หลังจากน้ำท่วมมันก็ตายไปหมดแล้วก็แต่มะม่วงมันครับก็อยู่รอดบ้างมะม่วงมะพร้าวเนี่ยตรงนี้มันก็ยังอยู่รอดได้ครับมะม่วงมะพร้าวอะไรพวกนี้ครับ กล้วย ก็ขายครับเอ่ออยู่ศาลากลางจังหวัดนะครับศาลากลางนนท์นะครับ อยู่ศาลากลาง ก็วันพุธพฤหัสวันศุกร์ครับสามวันแล้วก็กระทรวงพาณิชย์วันศุกร์เอ่อเป็นตลาดครับจริงๆแล้วขายทั้งสองอย่างแต่ว่าที่จะไปได้เร็วก็คืออย่างที่ปอกครับ ปอกไปเป็นชุดนะครับทานได้เลยครับก็มีมีพวกหอมพวกกุ้งนะครับหอมกุ้งน้ำตาลอะไรพวกนี้ครับแต่การกระบวนการทำมันต้องเคี่ยวนานน้ำตาลกว่ามันจะเหนียวกระทรวงพาณิชย์ครับเป็นบูธของเกษตร แล้วก็ ศาลากลางก็เป็นบูธของ เกษตรเหมือนกัน ของสหกรณ์ เอามาจากสหกรณ์ครับสหกรณ์บางบัวทองส่งมา ก็มีเบอร์โทรครับติดต่อได้ครับครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์แปดสี่แปด สี่สามแปด หกศูนย์เจ็ดสี่ เอ่อเลขสามสิบหกครับ ดีสามสิบหกครับ กลุ่มอนุรักษ์เกษตรธรรมชาติแบบพอเพียง
ชื่อนางสาววนิดานาคอ้ายนะคะค่ะชื่อมิ้มค่ะเอ่อวันนี้ทางสหกรณ์ชาวสวนส้มโอเขาแตงกวานะคะ ได้นำเอ่อส้มโอเขาแตงกวาที่ปลูกที่จังหวัดชัยนาทนะคะ มาจำหน่ายในงานค่ะ เอ่อส้มโอที่เรานำมาปลูกอยู่ที่อำเภอมโนรมค่ะ ใหญ่สุดก็ประมาณสองโลครึ่งอะค่ะ ค่ะ ขายเป็นกิโลละร้อยอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นแพ็คที่เราแกะแล้วก็แพ็คละร้อยห้าสิบค่ะ ยกลูกค่ะ ลูกๆจะขายดีกว่าใช่ วันหนึ่งเราก็ทยอยเติมของเรื่อยๆอะค่ะ ก็ค่ะยอดขายก็ดีใช้ได้ค่ะ สิ้นเดือนเลยค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อเราได้รับเอ่อรางวัล จี ไอ ค่ะ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ค่ะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งของเมืองไทยอะค่ะ ค่ะเอ่อติดต่อได้ที่ประธานสหกรณ์เลยนะคะ ค่ะ ศูนย์แปดแปด ค่ะ ห้าสี่ห้า แปดหนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ปกติถ้าเราแนะนำลูกค้าก็จะให้เลือกที่ลูกหนักๆอะนะคะ เอ่อเนื้อจะเยอะ แล้วก็เปลือกจะบาง แล้วก็จะดูที่เอ่อ เขาเรียกว่า ตา อันนี้คือเรียกว่าตาค่ะ ตาที่มันห่างๆอะค่ะ ตรงเป็นจุดๆเนี้ยค่ะ เลือกตาที่ห่างๆเอ่อของที่นี่รสชาติเขาจะเอ่อไม่แฉะนะคะ จะแห้งกรอบหวานอมเปรี้ยวค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ แวะมาที่บูธ ดี สิบสาม นะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ เรามีเอ่อส้มโอขาวแตงกวาคุณภาพดีมาจำหน่ายค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ ส้มโอขาวแตงกวานี้เป็นผลไม้ที่สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้แก่เกษตรกรจังหวัดชัยนาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นส้มโอพันธุ์ท้องถิ่นของจังหวัดชัยนาทเลยนะคะ มีประวัติการปลูกมามากกว่า สองร้อยสิบเอ็ด ปีค่ะ มีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าส้มโอพันธุ์อื่นๆ เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เปลือกหนา ทนทานต่อการขนส่งทางไกล รสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ไม่ฉ่ำน้ำ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั่วไปค่ะ จะออกดอกและติดผลในปริมาณมากอยู่สองช่วง ก็คือเดือนธันวาคมและมกราคม จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนสิงหาถึงกันยา เราเรียกว่าส้มปีค่ะ และดอกที่ออกตอนเดือนสิงหาคมถึงกันยายน จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนมีนาถึงเมษา เราเรียกว่าส้มทวาย ผลผลิตโดยเฉลี่ยประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ผลต่อต้นต่อปี ขึ้นอยู่กับอายุของต้นนั้นๆ เปลือกส้มโอด้านในที่มีสีขาว เราสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารขบเคี้ยว สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยค่ะ เช่น ส้มโอแก้ว ส้มโอเชื่อม จัดจำหน่ายโดยสหกรณ์การเกษตร ชาวสวนส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทจำกัด เพื่อตรวจสอบคุณภาพผลผลิต และให้คุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐานสิ่งที่บ่งชี้ภูมิศาสตร์ไทย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคค่ะ